TikTok Ad หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับเนาะก็สำหรับนักเรียนทุกท่านนะครับอ่าก็จริงๆก็สอบถามทุกอย่างใน Open Chat ได้นะครับเนาะนักเรียนรุ่นเก่าอาจจะงงว่าทำไมต้องย้าย Open Chat นะครับเพราะว่าคือมันเหมือนรวมลูกลูกศิษย์นะครับทุกกลุ่มได้ดีกว่านะครับแล้วก็ตัว Open Chat มัน ค่อนข้างจะเสถียรกว่านะครับก็เวลาสอบถามนะครับก็สอบถามใน Open Chat ได้นะครับแท็กมาได้เลยนะครับเนาะเวลาแท็กก็ดีเหมือนกันมันจะได้เห็นว่าแบบเออมีคนเรียกอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เวลาจะสอบถามอะไรครับคือพยายามให้แคปหน้าจอมากว้างๆเลยนะครับนะแคปหน้าจอมากว้างแบบนี้แบบนี้เลย นะครับนะสอบถามในแคปหน้าจอบางกว้างเลยถ้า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 เจาะแค่บางส่วนน่ะบางทีคือผมจะไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับเพราะว่าแบบคือก็ก็ไม่ได้แม่นแบบเหมือนเราเราไม่ได้แม่นแบบทุกจุดว่ามันมันอยู่ตรงนี้เลยนะครับถ้าแคปมาหน้าจอใหญ่เนี่ยเราจะได้เห็นว่ามันอยู่หน้าจอไหนอยู่แท็บไหนนะครับน้องก็ส่งมาได้เลยเนาะ Open Chat ถ้าใครยังไม่เข้าก็อันนี้นะครับเนาะอันนี้ นะนะครับก็สแกนได้เลยนะครับหรือจะเป็นลิงก์ก็ได้นะครับเดี๋ยวส่งลิงก์ให้เลยแล้วกันนะครับก็จะใช้กลุ่มนี้ตลอดนะครับอ๋อมีบางคนเข้าไม่ได้โอเคนะครับนี่ Open Chat นะครับนะประมาณนั้นนะครับเนาะแล้วก็นะครับตัวของนะครับคลิปต่างๆที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยนะครับเป็นคลิปที่ค่อนข้างสำคัญนะครับบางอันมันจะเป็นแบบคลิปแบบเหมือนวิธีการทำเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าบางขั้นตอนเนี่ยนะครับนะถ้าเรามาดูในไลฟ์สดเนี่ยเราย้อนดูย้อนหลังเนี่ยมันจะอาจจะหาลำบากเข้าใจมันจะมานั่งกอดูมันก็จะลำบากเนาะเราบางทีเราไม่รู้อยู่ตรงไหนเนาะประมาณนี้ก็เลยแยกเป็นคลิปไปให้นะครับก็พยายามดูคลิปในที่ฝั่งในกลุ่มไปครบตรงสารบัญนะครับนะตรงที่ติดไว้ด้านแรกนะครับมันจะมี มันจะมีตรงนี้อยู่นะครับก็ดูให้ครบนะครับ นะครับแล้วก็เราจะเรียนกันหก เจ็ด แปด เก้านะครับรวดเลยสี่วันนะครับนะก็ จะพยายามจบให้ไม่เกินสามทุ่มครึ่งนะครับเนาะจะได้ไม่หนักเกินไปนะครับ หลังสามทุ่มครึ่งส่วนใหญ่ก็จะอองๆแล้วนะฮะประมาณนั้นโอเคนะครับ อ่าแล้วก็มันจะมี sale page ที่ต้องใช้นะครับนะทุกคนครับกระตุกนิดหน่อยเลยฮะ ท่านอื่นแบบผมฝากช่วยเช็คนะผมผมค่อนข้างมีความกังวลเล็กน้อยนะครับเพราะว่า เวลามันอัปเดตมันจะชอบตีแพลตฟอร์มไลฟ์นะครับเนาะถ้าใครถ้ากระตุกเยอะก็ พิมพ์มาว่ากระตุกหน่อยนะครับใครแบบว่าอ่าไม่กระตุกก็พิมพ์ไม่กระตุกนะครับเราจะได้เช็ค recheck กันไปด้วยเนาะนะครับขอบคุณครับนะครับอ่าในคอร์สนี้ก็จะแจก sale page นะครับเนาะมันจะมีโค้ดนะครับของสองแพลตฟอร์มอยู่นะครับก็จะมีของ Fast Commerce กับ X-Commerce นะครับเนาะของของ Fast ของ X-Commerce กับ Fast Commerce เนี่ยก็จะเป็น sale page ที่ใช้ได้ทั้งคู่เลยนะครับแต่ว่าสำหรับบางคนที่มีสินค้าเยอะหน่อยสินค้าที่แบบหลาย เอส เค ยู ครับมีหลายไซส์ไซส์ M ไซส์ L ไซส์แบบนี้มีสีหลายสีนะครับผมว่าก็ Fast Com มันจะเหมาะกว่านะครับค่าบริการเนี่ยต่อเดือนของ X-Commerce เนี่ยมันจะประมาณสัก พันหนึ่งอย่างเงี้ยประมาณของของ Fast Commerce จะถูกกว่านะครับเนาะแต่ว่าเดี๋ยวก็ลองดูแล้วกันแต่ว่าโค้ดฟรีเนี่ยมันจะเป็นถ้าโค้ดฟรีเลยนะครับที่ใช้สองเดือนเนี่ยมันจะเป็นของ X-Commerce นะครับเนาะซึ่งการยิง Ad TikTok ครับผมอันนี้พูดกับทุกคนเลยนะครับนะว่ามันจำเป็นต้องใช้ sale page ครับคือการยิง ad ของแพลตฟอร์มอื่นเนี่ยเราจะฝังลิงก์ได้แบบอิสระใช่ไหมครับอย่างยิง Facebook เนี่ยเราสามารถยิงเข้า Messenger ก็ได้ใช่ไหมครับยิงเข้าแบบตัว Inbox ก็ได้ใช่ไหมครับตัวของอื อ่าอยู่ Facebook เนี่ยเราจะ add ปุ่มลิงก์ไลน์ก็ได้ใช่ไหมครับอะไรประมาณนี้นะครับอย่างตัว ไลน์ Ad Platform ถ้าใครเคยยิงก็จะสามารถใส่ลิงก์ได้หลายแบบนะครับใส่ลิงก์ไลน์ก็ได้ใส่ลิงก์เอ่อไทม์ไลน์ก็ได้ ไลน์วูมอะครับหรือไม่ก็ใส่ลิงก์ของ YouTube ก็ได้ใช่ไหมครับอ่าอย่างแบบ Facebook ก็ทำได้เนาะใส่ลิงก์ของ YouTube ก็ได้แบบนี้นะครับแต่ว่าตัวของ TikTok Ad เนี่ยนะครับถ้ายิงในบัญชีโฆษณาเนี่ยบัญชีโฆษณาเนาะถ้าเป็นแอปเนี่ยมันก็ไม่ต้องใส่ลิงก์ก็ได้นะครับ นะฮะอันนี้เราจำเป็นต้องใส่ sales page นะครับจำเป็นเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ทุกคนควรจะทำด้วยนะแล้วก็ผมเอ่อใครไม่เคยใช้ sales page แล้วแบบไม่ไม่แบบ ผมเข้าใจมันมันจะมันจะดูเครียดนิดนึงนะมันจะเป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าเราอ่ะเอ่อเหมือนต้องเรียนรู้ skill เพิ่มนะครับก็คือการทำ sales page ประมาณเนี้ยนะฮะซึ่งการทำ sales page เนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นท่าจำเป็นของของคนทำออนไลน์ยุคปัจจุบันนะครับต้องทำเป็นทุกคนเนาะนะครับให้กำลังใจนะครับใครที่รู้สึกว่ามันจะต้องเจอความยากลำบากในการยิง ad นะครับผมบอกแล้วทุกคนต้องผ่านไปได้นะครับแล้วยอดขายมันจะดีขึ้นยิง ad จะแม่นขึ้นนะครับเราก็จะทำการทำ marketing ได้ครบทุกแพลตฟอร์มนะครับนั้นทุกคนสู้ๆในการทำ sales page เนาะนะครับอ่ะทีนี้สำหรับบางคนอาจจะงงว่า sales page คืออะไรนะครับเซลล์ก็คือขายใช่ไหมฮะส่วนเพจก็คือหน้าเว็บนะครับเนาะดังนั้นเว็บไซต์ทุกอันนะครับเนาะจะมันก็จะเรียก web page ใช่ไหมครับเนาะแต่ web page ทุกอันนะครับเนาะก็จะไม่ได้มีหน้าที่ในการขายของนะครับเว็บเพจบางอันเรามีหน้าที่อ่านใช่ไหมอย่างเช่นเว็บข่าวเนี่ยเว็บข่าวนี่ชัดนะครับงั้นเว็บข่าวนะครับก็จะเป็นเว็บที่สำหรับอ่านใช่ไหมอ่าเข้าไปอ่านอ่านข่าวอ่านบล็อกอ่านข้อมูลอะไรใดๆเนี่ยเขาเรียกว่าเว็บเพจปกตินะครับเนาะแต่ว่าตัวเพจนะครับที่นะครับมีหน้าที่ในการขายของนะครับนะจริงๆ sales page เนี่ยนะครับไม่ได้จำกัดรูปแบบมันจะเป็นหน้าเดียวมันจะเป็นหลายหน้าเนี่ยคือมันไม่ได้จำไม่ได้จำกัดนะครับแต่ว่า sales page ที่เราจะใช้เพื่อให้บริการเนี่ยนะครับมันจะเป็น sales page ชนิดหน้าเดียวนะครับเพราะมันง่ายนะครับมันง่ายทำง่ายนะครับลูกค้ากดมาซื้อเห็นปุ๊บก็ง่ายนะครับอ่าส่วนใครมีเว็บไซต์อยู่แล้วก็จริงๆก็ใช้ได้แต่ว่าเวลาถึงเวลาจริงๆเนี่ย อ่าหลายเว็บไซต์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมาะในการยิง ad เพื่อปิดการขายขนาดนั้นนะครับด้วยโครงสร้างของมันเลยแบบนี้เช่นเว็บไซต์เราอาจจะแบบเวลาลูกค้าเข้าไปจริงอาจจะหา product ไม่เจออะไรเงี้ยมันก็ทำให้ตัวเว็บไซต์เนี่ยแทนที่มันจะ มันมันจะ work มันก็กลับไปไม่ work ประมาณนี้ครับดังนั้นหลายๆเคสนะครับมันก็จะมีเคสที่บางคนมีเว็บไซต์อยู่แล้วแต่ว่าต้องใช้ sales page คู่ไปอย่างผมเนี่ยเป็นอย่างนั้นนะครับผมก็จะมีเว็บ salearm dot co dot th ใช่ไหมครับแล้วก็มี sales page แยกต่างหากนะครับก็จะทำคู่กันไปเลยนะประมาณนี้นะครับดังนั้นก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะครับใครมีเว็บไซต์อยู่แล้วค่อยว่ากันเนาะแต่ sales page ก็ไม่ได้จำเป็นนะครับนั้นสรุปนะฮะ sales page มีหน้าเป็นเว็บนะครับจะหน้าเดียวหลายหน้าจะแบบไหนก็ได้แต่ว่ามีหน้าที่ขายนะครับนั่นคือ sales page นั่นเองถูกไหมฮะถ้ายกตัวอย่างง่ายๆนะครับเวลาเราช้อปปิ้ง ในในใน ในแอปเรียก sales page ดีป่าวะมันก็เรียกได้แหละมันก็เรียกได้ครับผมยังในแอป Lazada Shopee ครับนั่นน่ะคือ sales page ที่แท้ true เลยครับเอาไว้ซื้อของอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เจ ดี Central Central dot co dot th เนี่ยพวกนี้คือ sales page ล้วนๆนะครับเนาะดังนั้นทุกคนไม่ไม่งงเนาะ sales page ทุกอันคือ web page นะครับเป็น web page ชนิดหนึ่งแต่ว่ามีหน้าที่ในการปิดการขายนะครับเพราะว่ามันขึ้นว่าเซลล์บวกเพจนะโอเคเนาะนะครับไม่งงใช่ไหมฮะอ่าถ้าไม่งงพิมพ์ไม่งงมานะครับถ้าใคร get ก็กดหนึ่งไปนะครับเนาะซึ่งอันนี้เดี๋ยวในเชิง detail รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะพิมพ์แยกไว้ต่างหากใน Open Chat นะครับเนาะจะได้ไม่งงกันนะครับ มันจะมีของ X-Commerce นะครับน้องกับของ Fastcom นะครับ มีสองอันนะครับเนาะ ก็ถ้าเป็นโค้ดฟรีครับมันจะมันจะอยู่กับ X-Commerce นะครับผม อ่าก็จะใช้ X ดรกิมนะครับก็จะสามารถใช้ sale page ฟรีได้นะครับสองเดือนนะครับเดี๋ยวมันจะมีวิธีสอนการใช้โค้ดนะครับแล้วก็ส่วนคนที่เคยสมัครของ X-Commerce แล้วสมมุติไปเคยไปเรียนที่อื่นหรือเคยใช้อยู่แล้วประมาณนี้นะครับถ้าหมดแพ็กเกจที่เคยที่เคยใช้แล้วใช่ไหมครับมันจะมี X ดรกิมสามศูนย์สามศูนย์นะครับจะลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่เลยจะหนึ่งจะหนึ่งปีสองเดือนสามเดือนก็แล้วแต่นะครับเนาะแต่ว่าสำหรับคนที่สมัครใหม่เลย Account ใหม่เลยนะครับก็ใช้โค้ดฟรี X ดรกิมไปนะครับ อ่าเดือนละพันมันจะประมาณเก้าร้อยเก้าสิบบาทประมาณพันบาทนั่นแหละนะครับก็จะฟรีไปเลยนะครับสองเดือนเนาะประมาณนั้นวิธีการสมัครอะไรเดี๋ยวผมว่ากันอีกทีแต่ว่ายังไงทุกคนก็จะต้องนะครับเปิดบัญชีแล้วก็สมัคร sale page ไว้เนิ่นๆนะครับไม่งั้นมันจะวุ่นวายนะครับเวลาเราเรียนไปวันที่สองวันที่สามเนี่ยมันจะมันจะทำให้เราช้ากว่าเพื่อนๆเขานะครับเนาะอันมี e-commerce นะครับนะแล้วก็มีของ Fastcom sale page อื่นใช้ได้นะครับเนาะใครมี sale page อื่นก็ใช้ได้แต่ว่าต้องติด Pixel ให้ได้ครบนะครับครบทุกแพลตฟอร์มนะครับเนาะ TikTok Pixel Facebook Pixel Line Tag นะครับแล้วก็ Google Tag นะครับ Manager คือของ Google นั่นเองนะครับเนาะถ้าติดได้ครบก็โอเคแล้วก็ถ้าเขาพัฒนาต่อเรื่อยๆนะครับก็ถือว่าเป็น sale page ที่ใช้ได้นะครับเพราะว่าเพราะว่าพวกแพลตฟอร์มพวกนี้จะอัปเดตนะครับเราจะได้แบบ ไปด้วยกันกับ sale page จะได้ไปกับเราได้นะครับเนาะประมาณนี้นะครับเบื้องต้นพูดเรื่อง sale page เดี๋ยวจะมาพูดอีกทีหนึ่งนะครับในตอนช่วงวันที่สามที่สี่แบบนี้แต่ว่า ใครจะสมัครอะไรให้ไปสมัครก่อนนะครับมันมีคลิปสอนอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแปะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ